แรงชัดจัดเต็มไม่แคร์ใคร นี่คือความเป็นโทนี่ โครสครับที่ถูกวิจารณ์อยู่ตลอดนะครับว่าเวลาให้สัมภาษณ์ทีไรดูจะเป็นบทสัมภาษณ์ที่ดุเดือด และก็ไม่แคร์หน้าอินหน้าพรหมไม่แคร์หน้าใครทั้งนั้นนะครับกับบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับที่ออกมาวิจารณ์นักเตะที่ไปค้าแข้งที่ลีกของซาอุดิอาระเบีย เรื่องราวนะครับมันเป็นอย่างไร ถอดรหัสบทสัมภาษณ์ของโทนี่ โครสเขาต้องการที่จะสื่ออะไรถ้าเรามองอีกมุม นอกจากเรื่องความเกรี้ยวกราดวันนี้นะครับจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าสิ่งที่โทนี่ โครสต้องการจะสื่อมันเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยครับเราต้องรู้จักความเป็นโทนี่ โครสก่อนครับโทนี่ โครสคือนักเตะชาวเยอรมันครับเขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบมีระเบียบแบบแผนครับโทนี่ โครสเป็นคนที่เข้มงวดกับตัวเองมากนะครับตั้งแต่สมัยเป็นนักฟุตบอลเยาวชนแล้วตั้งแต่ถูกบาเยิร์นปล่อยตัวไปอยู่กับบาเออร์เลเวอร์คูเซนแล้วก็กลับมาเป็นตัวหลักที่บาเยิร์นโทนี่ โครสต้องการอะไรเขารู้หมดครับเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนเขาต้องการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกต้องการพัฒนาฝีเท้าตัวเองเพื่อขึ้นมาอยู่ทีมใหญ่และก็ประสบความสำเร็จในรายการใหญ่ๆครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแชมป์ฟุตบอลลีกแชมป์ฟุตบอลโลกหรือจะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นคือแนวทางของโทนี่ โครสครับสิ่งที่โทนี่ โครสทำมันไม่มีความหวือหวาใดๆทั้งสิ้นครับสิ่งที่เขาทำก็คือทำงานหนักซ้อมหนักและเข้มงวดกับตัวเองเพื่อที่จะให้ก้าวขึ้นมาถึงจุดที่ตัวเองใฝ่ฝันก็คือการเป็นนักเตะระดับโลกนั่นคือความเป็นโทนี่ โครสนะครับที่เราสามารถสัมผัสกันได้ผ่านการเล่นของเขานะครับที่เป็นคนที่คุมระบบการเล่นของทีมทั้งหมดในสนามเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนเป็นคนกำหนดจังหวะช้าเร็วของทีมครั้งหนึ่งครับกาซิมิโร่เคยบอกไว้นะครับว่าฟุตบอลของเรอัลมาดริดนะครับจะช้าหรือจะเร็วมันขึ้นอยู่กับโทนี่ โครสครับถ้าโทนี่ โครสต้องการที่จะให้ทีมเร่งเกมบอลจากเท้าโทนี่ โครสนะครับก็จะสื่อให้รู้ว่าตอนนั้นต้องเร่งเกมหรือตอนไหนที่จะช้าโทนี่ โครสก็จะเป็นคนกำหนดนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีระเบียบแบบแผนไม่มีการคิดอย่างเป็นระบบเรื่องแบบนี้นะครับไม่มีทางทำได้อย่างแน่นอนแต่ในขณะเดียวกันนะครับด้วยความเป็นคนเยอรมันที่ได้ชื่อว่าเป็นคนพูดตรงอยู่แล้วครับโทนี่ โครสมักจะมีบทสัมภาษณ์ที่สร้างความงงงวยให้กับหลายฝ่ายเหมือนกันว่าจะพูดไปทำไมแต่บางครั้งนะครับมันก็มาจากแนวคิดของเขาเหมือนกันว่าเขาคิดแบบนี้และเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นออกมาอย่างครั้งก่อนหน้านี้นะครับเขาเคยวิจารณ์การแสดงท่าดีใจนะครับของปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอาหน้ากากมาใส่หรือเป็นซูเปอร์ฮีโร่เขาบอกว่ามันเป็นการแสดงออกที่ดูไร้สาระนะครับนักฟุตบอลไม่ควรที่จะทำอะไรแบบนั้นสิ่งที่โทนี่ โครสพูดออกมามันก็ดูไม่มีมารยาทสักเท่าไหร่แล้วครับที่หลายคนมองก็คือว่าโอบาเมยองเขาก็ทำเล่นกับลูกของเขาเขาทำท่าดีใจเพื่อให้ลูกของเขา happy แต่ว่าสำหรับโทนี่ โครสเขาไม่สนใจเรื่องพวกนั้นนะครับเขาสนแค่ว่ามันดูเป็นเรื่องตลกเกินไปสำหรับนักฟุตบอลหรือครั้งหนึ่งครับที่เขาออกมาพูดถึงเอเดนอาซานะครับเพื่อนร่วมทีมของเขาแท้ๆครับแต่โทนี่ โครสใส่ไม่ยั้งเลยแม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อก็ตามนะครับคือครั้งหนึ่งครับโทนี่ โครสเคยให้สัมภาษณ์นะครับเมื่อตอนที่เรอัลมาดริดเนี่ยได้ตัวจูดเบลลิงแฮมมาด้วยค่าตัวมหาศาลโทนี่ โครสก็พูดตรงๆนะครับว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็มีนักเตะคนหนึ่งของเรอัลมาดริดนะครับที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยค่าตัวมหาศาลนะครับแต่ว่าทำลายอาชีพของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยครับคิดดูสิครับก็พูดถึงไม่ต้องเอ่ยชื่อเราก็รู้ครับว่าเป็นเรื่องของเอเดนอาซาทีนี้ครับประเด็นล่าสุดครับก็คือการที่ เหล่าบรรดานักเตะจากลีกยุโรปนะครับโดนอำนาจเงินของลีกซาอุดิอาระเบียดึงดูดไป ล่าสุดนะครับโทนี่ โครสได้ไปสัมภาษณ์นะครับให้กับ Sport Illustrated นะครับสื่อชั้นนำที่ความเห็นของเขาเกี่ยวกับลีกซาอุดิอาระเบีย แล้วก็นักฟุตบอลหลายคนนะครับที่เลือกที่จะไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียครับโดยตรงนี้นะครับก่อนนี้มันมีประเด็นนะครับก็คือประเด็นของกาบรีเบกานะครับเป็นดาวรุ่งคนดังของวงการฟุตบอลสเปนเลยครับวัยแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี ที่กำลังจะมีข่าวว่าย้ายไปอยู่กับนาโปลีซึ่งมันก็ดูจะเป็นเส้นทางที่โอเคเลยทีเดียวนะครับไปอยู่ทีมแชมป์เซเรียอาได้พัฒนาฝีเท้านะครับในลีกระดับท็อปของยุโรปอย่างลีกอิตาลีแต่ว่าสุดท้ายนะครับเบกากลับเลือกที่จะไปเล่นที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งแน่นอนครับเรื่องเงินล้วนๆแหละครับที่เป็นปัจจัย ซึ่งโทนี่ โครสนะครับได้ไปคอมเมนต์ข่าวนะครับในโซเชียลนะครับข่าวของเบกาอันนี้บอกว่า embarrassment หรือว่าน่าอับอายนั่นแหละครับมันเลยกลายเป็นประเด็นเลยว่าโทนี่ โครสแรงเกินไปหรือเปล่า แล้วก็ล่าสุดนะครับโทนี่ โครสได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับกับ Sport Illustrated เนี่ยแหละครับเขาบอกว่าสำหรับเขานะครับถ้าเป็นนักเตะระดับคริสเตียโนโรนัลโดคาริมเบนเซม่าที่เป็นเพื่อนร่วมทีมเก่าของเขาเนี่ยที่เรอัลมาดริดเนี่ยไปอยู่กับประเทศซาอุดิอาระเบียเขาโอเค เพราะว่าทั้งโรนัลโดเอยทั้งเบนเซม่าเอยประสบความสำเร็จได้ทุกอย่างมาแล้วนะครับในการเล่นฟุตบอลระดับสูงในทวีปยุโรปฉะนั้นช่วงบั้นปลายอาชีพครับจะไปโกยเงินมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเกลียดอะไร แต่สำหรับนักฟุตบอลที่กำลังขึ้นมานักฟุตบอลที่กำลังโด่งดัง นักฟุตบอลที่กำลังพัฒนาฝีเท้าตัวเองครับเขามองว่าการที่จะเลือกไปที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับมันเป็นเส้นทางที่ผิดเพี้ยนของนักฟุตบอลอาชีพนะครับคุณต้องไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่ออยู่ในจุดสูงสุด แล้วหลังจากนั้นนะครับก็บั้นปลายก็ไปโกยเงิน แต่อันนี้ยังไม่ทันขึ้นสู่จุดสูงสุดเลย ก็ไปโกยเงินซะแล้วนะครับและสิ่งที่โทนี่ โครสบอกก็คือว่าอย่ามาบอกว่าเป็นความท้าทายครับเพราะว่ามันคือเรื่องของเงินล้วนๆนั่นเองนะครับผมมันก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่ดุเดือดเลยทีเดียว ทีนี้นะครับเรามาดูที่บทสัมภาษณ์ของโทนี่ โครสว่าโทนี่ โครสอยากจะสื่ออะไรนะครับถ้าเอาพูดจริงๆ คือเขาเป็นคนพูดตรง แม้ว่าอาจจะดูแรงไปบ้างนะครับแต่สิ่งที่โทนี่ โครสต้องการจะสื่อคือเขารู้สึกเป็นห่วงกับวงการฟุตบอลในตอนนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งกับการเข้ามาของลีกซาอุดิอาระเบียครับเพราะว่าในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยลีกซาอุดิอาระเบียสามารถซื้อได้หมดนะครับด้วยเงินจำนวนไม่จำกัดนะครับจะร้อยล้านร้อยห้าสิบล้านสองร้อยล้านพวกเขามีหมดนะครับพร้อมที่จะไปค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับนักเตะนะครับซึ่งตรงนี้โทนี่ โครสมองว่าไม่ถูกต้องนะครับเพราะยังไงซะลีกซาอุดิอาระเบียนะครับก็ยังไม่ใช่ลีกระดับชั้นนำนะครับไม่เหมือนกับลีกยุโรปนะครับโดยเฉพาะยิ่งการได้เล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นสุดยอดปรารถนาของนักฟุตบอลหลายๆคนที่อยากจะได้แชมป์นะครับโทนี่ โครสมองว่าการไปตรงนั้นเนี่ยมันไปได้แต่ไม่ใช่ในตอนนี้นะครับนักฟุตบอลควรที่จะยกระดับตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆผ่านการทำงานหนักผ่านการต่อสู้เพื่อความฝันของตัวเองนะครับไม่ใช่กระโดดลงไปล่าเงินทันทีข้ามขั้นตอนแบบนี้นะครับมันไม่ถูกไม่ควรนะครับโดยเฉพาะยิ่งนักเตะที่มีพรสวรรค์ระดับกาบรีเบกาที่เขาไปคอมเมนต์นั่นแหละนะครับว่าไม่ควรที่จะรีบไปซาอุดิอาระเบียขนาดนั้นควรที่จะยกระดับฝีเท้าตัวเองดื่มด่ำกับความเก่งกาจของตัวเองการพัฒนาตัวเองในยุโรปมากกว่าแต่ในขณะเดียวกันนะครับบางมุมก็สำหรับนักฟุตบอลนะครับก็มองไม่เหมือนโทนี่ โครสครับอย่างรูเบนเนเวสนะครับกองกลางที่เพิ่งย้ายไปที่ซาอุดิอาระเบียเขาย้ายจากวูฟแฮมตันไปในวัยแค่ ยี่สิบหก ปีนะครับรูเบนเนเวสบอกว่าเขาไม่สนหรอกนะครับว่าเรื่องแชมป์หรือไม่แชมป์นะครับเพราะสำหรับเขา trophy แชมป์นะครับก็คือ การที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขแน่นอนครับก็คือการมีเงินมหาศาลก็ทำให้ครอบครัวของเขานะ่ะมีความสุขนะฮะซึ่งหลายคนก็ยอมรับว่าเขาเลือกทางนั้น ที่สุดท้ายนะครับสิ่งที่โครสจะสื่ออาจจะดูแรงแต่ว่ามันก็ดูตรงนะครับโครสกำลังผิดหวังกับวงการฟุตบอลสมัยนี้ และวงการฟุตบอลสมัยนี้สำหรับโครสมองว่ากำลังเข้าสู่วิกฤตกำลังเข้าสู่อันตรายเหมือนกันกับการเข้ามาของลีกซาอุดิอาระเบียที่มีเงินแบบไม่จำกัด แต่ในขณะเดียวกันนะครับสุดท้ายชีวิตใครก็ชีวิตมันนะครับทุกคนมีสิทธิ์เลือกทางเดินของตัวเองนะครับแล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับกับกรณีของโทนี่ โครสนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ